สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้พบกับมาพบกันกับ บ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผม วันนี้นะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาหน่อไม้ยักษ์ให้พี่น้องนี่ หน่อไม้ยักษ์ครับผม ชื่อว่าหน่อไม้ไผ่บานกับบ่แม่นได้อพี่น้องเด้อเป็นหน่อไม้ยักษ์พี่เบิ่งพี่น้องนี่ อู้ แห้งๆพี่น้องมามามา เอาไปนำกันพี่น้อง มาเลยพี่น้อง โอ้โห
หนักค่ะ อืม
โอ้หนักหนักพี่น้อง โอ้ขออนุญาตเด้ออึ๊บ
อืม
โอ้
เออ
โอ้ น้อง โอ้ เบิ่งหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง ป้าดพี่นะ มันอ่อนเลยนี่มันอ่อนเลยเด้อ
อืม
ว่ามันก่อนเด้อพี่น้อง
อืม
มา ถ้ามันหน่อไม้น้อยต่อพี่น้องนี่ เอาไว้มันก็เอาไว้เอาไว้มันก็เน่า นอนนะนี่เอาเอาไม่ได้เหรอ
อืม
เนี่ย เอาเลย
อืม
อืม อืม น้องไม้เท่าไหร่ได้ปีนี้ฮะ มาเดี๋ยวย่างมาไว้ข้างหลัง นี่นอนนั่ง โอ้ ดอกสวยๆเลย
อืม
ข้างในน้ำ อันนี้มันเอาไม่ได้แล้วปล่อยมันขึ้นใช่
อืม
มันเหี่ยว มันเรียว พาพี่น้องพาเบิ่งหน่อไม้ เอาไปสอบไป นี่เลย นอนหนึ่ง เพื่อถ่ายใกล้ๆใช่ มันเบียดกันอยู่ มัน
อ๋อ
มันติดว่ะ มันขาดแล้วแต่มันติด
อืม
พี่น้องหน่อไม้เขา ธรรมดาได้มันติดพี่น้อง ที่เกิดมามันก็เบียดกันถ่ายอีกใช่
น่ะน่ะน้อย หักเอาโลดน่ะ
ใช่
เด้นี่
โอ้โห
อืม
โอ้โหในอีกเธอ
ฮะ
เอามีดมามีดมาให้หน่อย
อ๋อนั่นบ่
อันตรายนะพี่น้อง อืมน้อง
อืม
โอ้ยหน่อไม้หน่อไม้ อ่ะเดี๋ยวเอากระสอบมาใส่ เนี่ยมาเชื่อคุณนะหน่อไม้ยักษ์คือแปลงเชื่อคุณนะสองหน่อยังไง
อืมบ่เอาดอก
เนาะ
อืม
อ่ะโอเคออกไปพี่น้อง พาเบิ่งข้างล่างเด้อพาไปเบิ่งหน่อไม้สามไผ่เด้อพี่น้อง ไปพี่น้องนี่เบิ่งหน่อไม้ เอาไป เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้อัดนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน สวยๆเฮ็ดหน่อไม้อัดพี่น้อง ไปยัง นี่พี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้เฮา เออ เออมันก็หาย แล้ว หน่อไม้ครับผม อืมครับพี่น้อง เก็บหน่อไม้กัน ไว้ต้ม ไว้ต้มไม่สมนะพี่น้องเด้อนี่ ปอพี่โด
อืม อืม
เฮ้ยเสียเลือดไปแล้วมั้ง เอาไหมเนี่ย
อืม
โอ้ยสวยพี่น้อง
อืม
ทำไม ไม้ไผ่หัวขวาน ไม้สังไผ่ สวยๆไป
อืม
เพราะว่าเบื้องก่อข้างหน้าพี่น้อง น้องร้อน เอาง่ายพี่น้อง พี่น้องเอาไปไหนเธอนั่นน่ะ อยู่ข้างในบ่
อืม อืม
อยู่ข้างในบ่นี่เห็นบ่นี่ น้องนี่
อืม
มาดิ
อืม
สวยๆเอาบ่ล่ะเธอ
อืม
เอาอยู่บ่
เอาไว้ก่อนได้มั้งมันหน่อย
อันนี้จะเอาอยู่บ่นี่ เฮ็ดทำไมต้ม
อืม
เฮ็ดทำไมต้ม อืม
อืม
สวยๆนี่ อีกหน่อนึง สวยๆ อืม โอ้ยแข็ง
แข็งก็ตัดข้างบนเลยดิ อืมหักเอาเลย
โอ้
อืม
มาที่สี่ มาที่สี่ครับ พี่น้องเด้อเฮ็ดทำไมต้มเฮา หลายแล้วพี่น้อง
อืมเนาะ เต็มกระสอบ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
โอเค
มาพี่น้องคุณนะมาใหม่ไงพี่น้อง ยังไม่ได้ดี ผมอยากงูเห่าเลยพี่น้อง เพราะเห็นเจ็ดงูเห่าอยู่นี่เด้อ เห็นงูเห่ามันโผล่มาพี่น้อง
อืม
น้ำไผ่ อืมหอมหอม
อืม
เดี๋ยวนึงประกาศเอาด้วยพี่น้อง
เออ
อย่างงูเห่า
ฮะ
อย่างงูเห่า มันกำลังแทงออกมาอยู่นี่
อืม
โอ้ดูข้างในเลยนอนสวยๆเลย
อืม
บ่กล้าเอา
อืม
บ่กล้าเอาเด้อพี่น้องงูเห่า โอเคครับพี่น้องหน่อไม้เฮาสำหรับมื้อนี้นะครับผมปลา ปลาไผ่หลังบานเฮานะครับผมมาเบิ่งพี่น้อง นี่ เฮาได้เต็มกระสอบเลยพี่น้องนี่ โดยเฉพาะตะปิโดด้วยพี่น้องนี่ เอาให้เบิ่งกันเลยโอ้ นี่ นี่ ตอร์ปิโดใหญ่เฮาพี่น้องเอาเพชรหน่อไม้ส้มด้วยพี่น้องด้วยนี่ เดี๋ยวเขาจะตัดรสส้มกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเขาเสียหน่อไม้ส้มเอ็ด หน่อไม้อัดนะพี่น้องเนาะ ป้าเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปตอนที่ ที่ที่ที่บ้านสวนนะครับผมเนาะที่กระท่อมปลายนาเฮานะครับผมไปเบิ้งไม้กิมซุงนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ